นี่ครับ เป็นไง ใส่แตงโมด้วยนะ แตงโมฟักทองแล้วก็เห็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกงเห็ด แต่นี้ให้ดูนี่ก่อน ฟักทอง แตงโม แล้วก็น้ำใบยะนาง ที่เราคั้นไว้ เขียวๆ พริกแกงที่เราตำไว้แล้วนะ มีหอมตะไคร้พริก นี่คือใบนางรัก
แมงลัก
ใบแมงลัก <laughs> ใบแมงลักครับท่านผู้ชม ใส่แกงเห็ด นี่ เห็ดที่เราจะแกงวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน จุดไฟ ใส่น้ำใบยะนาง ใส่ตะไคร้ด้วยนะ อาจจะมืดน้อยหน่อยสักหน่อย ต้มน้ำใบยะนางก่อน พริก ใส่ไปเลย จะมืดสักหน่อย เจอน้ำใบยะนางสีเขียวๆก็จะมืดสักหน่อย ทีนี้เราใส่พริกไปแล้ว พริกแล้วก็ พริก หอมแดง ตะไคร้ตำกับน้ำใบยะนางครับ น้ำเดือดแล้วครับ ผุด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 กันเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ ตอนนี้กำลังเดือดฟักทองครับฟักทองตอนนี้ใส่ฟักทอง ให้ฟักทองสุกดีๆสักนิด นะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะครับเพราะอยู่ติดถนนนะครับ นี่มาแกงอยู่ที่บ้านพี่น้องนะครับ จากฟักทองแล้วอันนี้คือ แตงโม อ่อน ใส่ไป อาจจะขยับเวียนหัวหน่อยนะครับเพราะถือกล้องไว้ <laughs> ไม่มีที่ตั้ง นี่คือเห็ด เดี๋ยวใส่ไปเลย ใส่เห็ดไปเลย ใส่เห็ดไปแล้วตอนนี้ ปรุงเครื่องเลยดีกว่า ผงนัว ใส่ไป ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ นี่สักหน่อย อุชุชุเอาชุชุ น้ำปลาร้าครับใส่เลย น้ำปลา คน ต่อไป ใบนางรัก ใส่ไปเลย
เขาเรียกแมงลักแต่ไม่ใช่ใบแมง
แมงลักนางรักได้ทั้งนั้นผักอีตู แหมจะมืดไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นไง
Wow.
แกงเห็ด ผุดๆกันเลยจ้า ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับ จะสว่างหน่อย เป็นไง แกงเห็ด แกงเห็ดแกงฟักทองแกงแตงโมได้ทั้งนั้นครับ3อย่าง รวมกัน
โอ้ เท้าแขก
สีสันเป็นไงครับน่ากินไหมครับ นี่เป็นไง ครับ เป็นไง สีสันแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด ใส่แตงโมด้วยนะ แตงโมฟักทองแล้วก็เห็ด เห็ดก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ ฟักทองกับแตงโมอ่อนเยอะจังเลยครับ
เนี่ยเอาเนี่ย
มาครับ มาตักใส่ชามกันครับ
เอาจานอันนี้ที่มันเล็กๆ เนี่ย มันใหญ่มาก
มาครับท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับ แซ่บๆ ครับเมนูนี้ เสร็จแล้วครับ แกงเห็ด นี่ มีทั้งเห็ด มีทั้งฟักทอง มีทั้งแตงโม <laughs> แกงเห็ด